ที่ขอ รวบรวมรายชื่อไม่ใช่คุกคามทางเพศมาอยู่ที่หลังตอนแรกมันเป็นระหุโทษแล้วมันกลายเป็นคดีอาญาตอนหลังที่เขากำลังทำอยู่ซึ่งมันยังไม่สำเร็จคุณก็น่าจะโทรถามก็ได้ทีมเลขาก็มีในสภาทำไมทำอย่างนี้ทำไม
คุกคามทางเพศอะนะ แต่ว่า ทำอะไรบุ๋มแค่บุ๋มยอมรับความจริงว่าบุ๋มมาให้สัมภาษณ์ผิด เนอะปะ
ก็ ถ้าคุณหาว่าผมให้สัมภาษณ์ผิดแล้วทำไมคุณไม่โทรมาคุณจะไปโพสต์ทำไม
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเป็นดาราอ้าแข้งอ้าขา
อืม
ไปแบบว่ามีผัวเยอะมีอะไร
อะฮะ
ตรงนั้นไม่ได้สนใจอะค่ะ
โอ้ไม่ได้สนใจคุณพจน์นะไม่ได้
ว่า ต้องบอกว่ากระแสที่คนคอมเมนต์มาตามเพจต่างๆตามเป็นข่าวบอกว่าการนี้คุณเอ๋ไปบูลลี่
ใช่อันนั้นคือก็เป็นคำสัมภาษณ์ของคุณปนัดดาถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกับคำที่บอกว่ามากมากผัวอะไรต่างๆมันเป็นการบูลลี่ไหมสำหรับที่คนเขาคอมเมนต์
ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของคุณปนัดดาไม่เกี่ยวกับดิฉัน
ว่า ไปสัมภาษณ์ไป
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปตามสื่อต่างๆนะคะเป็นคำสัมภาษณ์ของคุณปนัดดาทั้งสิ้น
เธอถามอะไรทำไมถึงไปโพสต์ว่าเขามากสามีมากอะไรเขาก็ตอบอะไร
มาจากการสัมภาษณ์พี่บุ๋มเอง
เขาบอกจากความสัมภาษณ์คุณ
มาจากการสัมภาษณ์ของพี่บุ๋มเอง
ฉันไปสัมภาษณ์ฉันเดินไปไหนแล้วฉันบอกฉันผัวเยอะเหรอคะ
เขาบอกว่าพี่บุ๋มชอบให้สัมภาษณ์มีผู้ชายมาจีบเยอะ
ก็มาจีบเยอะก็คือมาจีบเยอะ
แต่นางมีผู้ชายจีบนางเยอะ
ก็จริงไงก็จริงไง
จริงอะ
แล้วให้ฉันตอแหลเหรอ
ผู้ชายจีบนางเยอะ
อา
นี่ก็รู้เพื่อนเขาก็มา
รู้
นี่เป็นคนโทรมาเอง
เรื่องของ หมีเหม็น
นั่นไงเขาบอกว่าคนน่ะรับไม่ได้หมีเหม็น
ซึ่ง อันเนี้ยคือเป็นการใส่ร้ายทำให้คนรังเกียจแล้วก็ โกรธดิฉันเยอะ
อือฮึ
นะคะซึ่งมันไม่เป็นธรรมตรงนี้ก็ไปว่ากันที่ศาลไปดำเนินคดี
แต่ว่าคุณเป็นคนพิมพ์นะคนก็บอกว่าอ้าวคุณปารีณาเป็นคนพิมพ์คำนี้
พิมพ์เอามาดูเอาไปให้ศาลเอาไปแจ้งความได้เลย
อืม ครับ
นะคะ
แล้วเรื่องรูปภาพ
อย่ามาพูดสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นดิฉันบันทึกไว้หมดแล้ว
อะฮะ
โพสต์อีกอันหนึ่งซึ่งเขาเลี่ยงประเด็นอีกเรื่องอะไรเหม็นๆน่ะ
หมีเหม็น
ว่าเขา
เห็นว่าเขาโพสต์ไหมคะพี่บุ๋มเห็นไหม
เขาบอกอันนั้นปลอมเฟซบุ๊กปลอมเมื่อกี้เขาพูดเฟซบุ๊กปลอม
เขาบอกอันนั้น Facebook ปลอม เขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้พิมพ์แต่ว่าเป็น Facebook ปลอม
คุณตกใจ คุณตกเป็นอาชีพ
ที่ของ
อา
คืออาชีพหรือไม่อาชีพเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ให้โพสต์ นะ
โพสต์ทำไม
ก็เห็นเขาโพสต์กันดิฉันก็เลยอยากโพสต์บ้างเพราะมันมี
อ๋อเห็นเขาโพสต์กันดิฉัน
คือว่ามันมี
เหตุผลเหรอ
ประเด็นย้อนแย้งอะค่ะคือประเด็น
งั้นขออนุญาตเอาคุณบุ๋มมานั่งฟังคุณสัมภาษณ์ด้วย
เฮ้ย
มาคุยด้วยกันดีกว่าไหมคะ
ไม่ต้องเขาอยู่ตรงนั้นนี่นะฮะคุณบุ๋มสวัสดีนะฮะ
สวัสดีบุ๋มครับ
สวัสดีค่ะพี่บุ๋มสวัสดีค่ะ
นี่คุณบุ๋มฮะคุณบุ๋มจะนั่งฟัง
เอาแล้ว ครับผม
คุณบุ๋มจะนั่งฟังคุณในระหว่างที่คุณสัมภาษณ์
ครับ
นะคะ
แต่ทำให้มีกระแสฉันอยู่ของฉันเฉยๆ
บุ๋มมานั่งดิบุ๋มได้คุยติดไมค์มา เอางี้ดีกว่าบอกตรงๆนะคือที่ตอนแรกอะมดดำเชิญมาบอก ถ้าบุ๋มไม่มานั่งคุยด้วยก็ไม่มาเพราะว่าเห็นว่าบุ๋มเนี่ยคือ พอถามอย่างก็ไปอย่างไปอย่างไปอย่างคือไปเรื่อยๆดิฉันก็เลย
คุณนั่นแหละไปเรื่อย
เดี๋ยวฟังสิคะ อันนี้คือคำพูดของคุณบุ๋มปนัดดาทั้งหมด
ๆเอาคุณบุ๋มปนัดดา เธอเป็นคนพูด
ครับผม
ทีนี้พอ
เธอเป็นคนพูด
ไม่ใช่หน้าที่ของเขาการออกกฎหมายเนี่ยนะคะฟังนะคะคุณบุ๋มฟังหน่อยดิคะจะได้เข้าใจ
คุณบุ๋มฮะคุณบุ๋มฮะ
คุณบุ๋มต้องฟังค่ะ
คุณบุ๋มฟังนิดนึงนางบอกฟังนางหน่อยอ่ะ
การออกกฎหมายเนี่ยนะคะ กรรมาธิการก็ออกกฎหมายไม่ได้จะต้องผ่านสภาผ่านสสและสวจึงจะออกได้มีขั้นตอนเยอะนะคะไม่ใช่คุณบุ๋มไปพูดสัมภาษณ์ดูใน
แล้วไง แล้วไง
Facebook ได้นะคะมีคำสัมภาษณ์ทั้งหมด
แล้วไง
เมื่อไหร่นางบอกนางไม่ได้สัมภาษณ์
อยู่ใน Facebook ดิฉันยังคงอยู่
แล้วไง
ค่ะ โอเคเราไม่เถียงกันเรื่องนี้ นะคะ
เราไม่เถียงกันเรื่องนี้
เราไม่แถ
เถียงเรื่องนี้
นะคะ
โอเคบอกให้ทราบบอกให้ทราบ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเกิดเรารู้
ประเด็นเองไม่ให้เถียงเรื่องนี้อีกอ่ะจะบ้าหรือไงเอ๋
มานั่งดิมานั่งเนี่ยมา
เดี๋ยวก่อนนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้ก่อน เราเอาใกล้กันมา ถามต่อมา คิดว่าตัวเองเนี่ยคำถามที่ฉันเจอเธอจะต้องถาม บ้าเปล่าวะ
ไม่บ้า
ไม่บ้านะ
ก็โทรคุยกับมดทุกวัน
ไม่ได้บ้ารู้สึกไงมันใช่เวลาที่จะมาตีกับดาราไหม
ดิฉันไม่ได้ตีกับใคร
โอ้ตายแล้วเอ๋ตีปากเลยค่ะเอ๋ไม่ได้ตีใครตีค่ะ
ดิฉันยังไม่ตีกับใคร
อันนี้ไม่เรียกว่าตีใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตี
ยังไม่ได้ตีเป็นการแสดงออกความคิดเห็น
อ๋อ
นะคะ